สวัสดีครับผมอามจากร้าน SppWheels นะครับหรือ SppWheels นะครับผมสาขาสุขสวัสดิ์ร้อยนะครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับผมล้อ เอส พี พี นะครับผมที่ใส่กับพวกรถตัวสูงนะครับผมเช่นเอ่อ Fortuner Mu X พวก Pajero พวกอะไรอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเป็นตัว ที อี สามสิบเจ็ด นะครับผม ออฟศูนย์นะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมจาก SppWheels นะครับผมงานไทยแท้นะครับผมไม่ใช่งานจีนนะครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวสติกเกอร์นะครับผมอ่าเดี๋ยวให้ดูก่อนเลยนะครับความโค้งความอะไรของก้านนะครับผมปั๊มครบนะครับรอบวงนะครับผมนี่ตัวนี้จะเป็นเอ่อเป็นตัวสติกเกอร์นะครับตัวสติกเกอร์แล้วตัวนี้ก็จะเป็นหยอดแดงจะแตกต่างกันที่สีนะครับผมสีสติกเกอร์จะอ่อนกว่าหน่อยนะครับผมแต่อันนี้ก็จะเป็นสีเฉดใหม่นะครับผมเป็นหยอดแดงนะครับผมถ้า SppWheels แท้ดูยังไงนะครับผมหลายคนก็ถามกันเข้ามาเยอะนะครับผมอ่า ทางด้านหลังก้านนะครับผมจะมีนี่นะครับผมตรงก้านนะครับจะปั๊มเป็น เอส พี พี อย่างนี้นะครับผมจะปั๊มนูนขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม เอส พี พี นะครับผมอันนี้รับประกันได้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผมไม่มีปลอมแน่นอนนะครับผมจะเป็นหยอดแดงนะครับผมนี่โมเดลหยอดแดงของเราก็สีจะเข้มและสีจะเนียนมากนะครับผมตัวนี้นะครับผมก้านอะไรครบปั๊มครบหมดครับตรงนี้ก็จะมีเป็นเลเซอร์แดงเหมือนกันกับก้านนะครับผมก็ดูข้างหลังเหมือนกันครับข้างหลังดูเหมือนกันหมดว่า เอส พี พี ยังไงจะมีปั๊ม เอส พี พี เหมือนกันนะครับผมนี่เลยสองตัวนี้นะครับ เอส พี พี ไทยแท้แน่นอนครับผมเดี๋ยวเราจะมาแนะนำยางนะครับผมที่สามารถใส่กับล้อเก้า ออฟ ศูนย์ตัวนี้ได้นะครับผมส่วนมากที่ลูกค้านิยมเล่นกันนะครับผมก็จะมีเป็นเบอร์ สองห้าหกสิบ นะครับผม สิบแปด นะครับผมของทางเราก็จะมีเป็น Advan เอ ดี ศูนย์แปด นะครับผมแล้วก็จะมีเป็น Nitto ตัว S กับตัว เอส ดี นะครับผมแล้วก็จะมี Dissanti ยางไทยนะครับผมยางของเราก็จะเน้นเป็นของคุณภาพอย่างเดียวนะครับผมถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับผมทักเข้ามาในเพจของทางร้านเราได้เลยนะครับผมยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้เยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อของพวกเราด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ